โอ้ ยายเฮ็ดได้หลายแล้วตัวนี้ เออ ปานนั้นสิจ้างเขา เฮ็ดไปเฮ็ดมาเห็นบ่สิแล้วแล้ว สวัสดีจ้า
คนไลฟ์สดนี่
แม่น
โอ้
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็สิเสร็จแล้ว
มอยลาย นอนนอนผู้จักหัวบ่อย
เก่งๆ
ยามนอนจักหัวเมื่อย ยามกลางเว็นสิเฮ็ดให้มันเมื่อย เฮ็ดให้มันเหงื่อออก 3 ทุ่มก็หลับแล้ว หลับสบาย
ในสวนมีหยังแน่นี่
บ่มีหยังดอกคือเอ้ย
บ่มีหยังหรอกบ่
บ่มีหยังเลย ถ้าเป็นตู้เป็นตาบ่มี ใส่บาตรใส่สลี
บักเขือ บักเขือหยังนี่ เขาเอิ้นบักเขือหยัง
แปลกแม่ตกกะโหลก จังได๋จะถูกตกกะโหลกตาย
เขืออัน มีแต่ไอ้เขือเป็นขน <laughs> เขืออึก เขาเอิ้นเขือหยังยายตุ๊ คือบ่ไปให้เขา หลานจะไปโรงเรียนน่ะบ่แม่นติ เฮ็ดให้หลานน่ะมั้ง
บ่ เฮ็ดให้อีอัน อีกบ อีวายกบ อันโทรมาสั่งว่า อัน พวกมึงสิมายายแล้วก็หนีไปแล้วที่เพิ่นว่า โอ้ จักกูสิหนีไปไส กูก็เลยว่าเอากระถางมา สิเอาไปชำให้กูว่า เพิ่นก็เลยเอากระถางมาให้กู ปลูกยากนะ ก็เอาน้ำมอง เอาอันดินมองล้างถ้วยมอง อันนั้นมันมักดินจังซั่น <coughs> เตย มันมักสกปรก น้ำสกปรก น้ำมองล้างถ้วย กูก็เฮ็ดไว้สองกระถาง เฮ็ดไปลูกกระถางหนึ่ง ลูกกระถางหนึ่งกำลังงอกเงย
อุ้ย โตหัก <laughs> โตหัก เฮ็ดไป กำลังได้ 3 นาที <laughs> ยังบ่ครบแปด
บักหลายมันถามกูว่าหยังมันหนึ่ง
ถามหยัง
กูหาหยังมันวะ ลูกกูปัญญาอ่อน กูว่ากูหากบกูว่า
เออ ยามเว็นก็เปิดจั่งซั้นแหละ มันจั่งบ่ได้เปิดเข้าเปิดออก มันจั่งบ่ได้ตำดุ ตำดุเดี๋ยวมันไอ้พัง ไปไสอ้วน ไปไส สิไปไส เอาไปเฮ็ดหยังนั่น ไปซ่อม ซ่อมไส ติ เก่งแท้ว่ะ
เอาเงินไปสร้างเมื่อกี้
ตัดต่อบ่อยู่เลยบ่มีคนเฮ็ด
อยู่แต่เฮ็ดแล้ว
เออ แต่ตอนที่ล่ะมาเฮ็ดแต่รักกันนะ
คือบ่ให้พ่อใจเฮ็ด
เพิ่มราคา
พ่อใจก็เฮ็ดเป็นเด้ล่ะ
ใจเราสบายแล้ว เราบ่ต้องหยิบต้องจับ แล้วนั่งกินนอนกินแล้ว
จักหน่อยฝนก็กลับ ฝนกลับมันก็สิได้ไหลดวงๆ
นี่เพิ่นก็เปิดมานี่ นี่กำแพงนี่ เจาะรูเปิดมานี่ ถึงที่มันไหลบ่ทัน
ตอดจังซั่น
ตอดเอาแล้ว
ตามว่านั่งขี่ม้าเนี่ยเนาะ
เบิ่งแล้วว่ามีขี่ม้าบ่ คันมีขี่ม้าเหรอ
อิหยัง ผักแว่น
ไปที่กู
ผักแว่นตินั่น
ผักแว่นติ จ้างกินกูบ่กินเลย ตื้อเห็นว่ากูขี้ร้าย
เอาพี่ตุนแล้วกินเด้
อีกูมากิน บ่กินสักที บ่สีจะหวายห่านี่
แต่เดี๋ยวนี้เราก็บ่ค่อยสนใจดอก แต่กี้เรากินผักดีดี
เดี๋ยวนี้ไปหาทานอยู่ทางบ้านผู้ใหญ่บ้าน พี่สาวน้องสาวแล้ว บ่ค่อยมาระเบิดระวุ่นทางนี้ดอก ไปบ้านไผทอดหมูวะ
จักสิบ้านพี่เป้าไปซั่นตั๊ว
โอ้ บ้านพี่เป้าอีติ๋มพู้นแหล้วเนาะ 100 กว่าบาทก็ได้หลายอยู่ตื้อ
หลายอยู่ที่เจ้าถือมา ก็ข่อยเอาชุดก่อนนั่น ขอ 250 เนาะ กับบักนายคนละครึ่ง ที่นี่อันเอามาแล้วก็มันบ่ได้กิน
แต่ว่าเนื้อมันกูก็บ่กินเด้ มันกูใส่ไว้จังซั่นติ
ก็ได้เอิ้นบักนายแล้วมาเฮ็ดให้กิน มาเฮ็ดกินคือเก่าหั้นนะ ชุดนี้เลยบ่เอา
เนื้อมันก็สิเฮ็ดให้กระเติ้นแหน่ เฮ็ดให้อีหลอดกินแหน่เท่านั้นตั๊ว แต่ของบ่กิน บ่ค่อยกิน ก็กินแต่หนังกับน้ำมันกับอิหยังต้มเปื่อยๆ กับกระดูก
เจ้าก็ต้มเปื่อยๆแล้วก็จ้ำพริกผงบีบมะนาวใส่ส้มๆเข้าว่า
เนื้อมันน่ะเอ้ยเตือนเจ้ากูสั่งเนื้อหมู
เออ ต้มโดนๆมันก็เปื่อยแล้วก็เอามาไอ้จ้ำพริกผง
เห็นสามชั้นนี่โอ้ยตะกาตะการเด้อแต่เนื้อในกระดูกมันกินได้ละตื้อแต่แลเล็มคือสัจจาดคนขี้ทุกข์เนาะแต่ในกระดูกมันน่ะกิน เนื้อมันดอๆนี่ตาจะลิ้นมันกินเด้เฮ็ดปานใดก็ถือมามันหยอด ยกหนีว่ากูกินตัวว่าเก่า200ก็เข้านั่นก็ตั้งหัวสูงหมูกินที่มึงว่าของกินทำได้บ่มักที่แบบนี้
เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้เทื่อละน้อยเนาะเฮ็ดเทื่อละน้อยก็ได้หลายเอง
หลายมื้อเลยเนาะนี่
เมื่อวานเจ้าได้เฮ็ดบ่
เมื่อวานตอนเช้านะ
อืมตอนเช้าฝนรินบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดดอกเว้ย
ตอนแลงได้เฮ็ดบ่บัดนี้
ไผสิได้ออกตอนแลงบ่เฮ็ดแต่ว่าเช้าตั่วโอ้บักหำออกไปฉีดยา
ติ
บักหำหอยได้ตั้ง2,500ตัวอันอาทิไอ้หยังว่าตะไคร้